สวัสดีครับอยู่ผมช่าง Smile IT Service นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องตัวงานนะครับอ่า MacBook Pro นะครับโมเดล เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด นะครับลูกค้ามาในการเปิดไม่ติดนะครับวันนี้ช่างได้ทำการซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับอาการที่มานะครับก็คือ ไฟจะเข้าประมาณห้าโวลต์นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ปกติแล้วนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ปกตินะครับมันจะขึ้นมาประมาณ อ่า สิบเก้าถึงยี่สิบ โวลต์นะครับ ส่วนหน่วยแอมป์จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง แอมป์นะครับ อ่าพอเราเช็คดูว่ามันขึ้นห้าโวลต์แล้วใช่ไหมครับอันนี้จะเป็น หน้าตาของตัวบอร์ดหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดนะครับ ก็มาเช็คตัว ฟิวส์ได้เลยนะครับตัวฟิวส์จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ เช็คดูค่า กระแสไฟนะครับ ถ้าเกิดว่าเราวัดดูแล้วเป็นหน่วยโวลต์นะครับก็คือไฟมันปกตินะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น M โวลต์หรือว่า ตัว ตัว M โวลต์ครับ ถ้าเกิดเป็น M โวลต์เราก็ สามารถจ่ายไฟเข้าไปได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่จุดที่เสียนะครับจะเป็นจุด บริเวณนี้นะครับ ชุดไฟ สามจุดสาม โวลต์นะครับ ถ้าเกิดว่าไฟมันมาไม่พอนะครับ หรือว่าไฟมันผิดปกติก็ สามารถเล็งไปที่จุดนี้ได้เลยนะครับ มันจะมีไดโอดสามขา แล้วก็ไฟ สามจุดสาม นะครับ ส่วนไดโอดสามขาเนี่ยมันก็จะ เราต้องวัดดูว่าไฟมันเข้าตัวไดโอดเท่าไหร่นะครับ ปกติไดโอดจะเข้าอยู่ประมาณห้าโวลต์ แล้วก็ออกประมาณห้าโวลต์นะครับ อ่าสมมุติอ่าเราวัดจุดนี้ใช่ไหมครับ จุดนี้ไฟไม่ อาจจะสัก สองจุดสอง โวลต์อย่างเงี้ยครับไฟมันมาไม่พอ เราก็สามารถจี่ไฟเข้าไปที่ลายนี้ได้เลยนะครับ ก็ แล้วคำหาจุดช็อตนะครับสักประมาณสามโวลต์ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเจอจุดร้อนก็สามารถเปลี่ยนชิปได้เลยนะครับผม หลังจากที่เปลี่ยนชิปก็ จบงานไปเรียบร้อยนะครับสำหรับงานซ่อมบอร์ดนะครับ MacBook Pro นะครับ เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด ลูกค้า ถ้าเกิดว่ามี เครื่องใดนะครับที่ว่าเปิดไม่ติดหรือว่าโดนน้ำมาก็สามารถเอาเครื่องมาให้ตรวจเช็คได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ช่างขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ